คือมันจะมีตำนานหนึ่งตำนานท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นตำนานที่เกี่ยวกับตำนานความรักระหว่างท้าวกำพร้า
อืม
กับพระนางสีดา
อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องประมาณว่าตำนานตรงนี้เนี่ยคือมีท้าวกำพร้า
ค่ะ
แล้วพระนางสีดาเนี่ยเป็นธิดาของพญานาค
อืม
แล้วเหมือนประมาณว่านางขึ้นมาบนโลกมนุษย์ ตอนที่นางขึ้นมาเป็นโลกมนุษย์เนี่ยนางจำแลงแปลงเป็นไก่
อ๋อ
เนี่ยมันถึงว่าเป็นไก่
บ่อไก่แก้ว
แล้วเป็นไก่ที่สวยงามมาก
อืม
แล้วปรากฏว่าท้าวกำพร้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ต่อไก่เขาเรียกว่าเป็นผู้ชำนาญในเรื่องเกี่ยวกับไก่เอาพูดง่ายๆแล้วทีนี้มันถึงเวลาที่นางสีดาจะต้องกลับลงไปบาดาลใช่ไหมในขณะที่แปลงเป็นไก่
อ่า อ่า อืมอืม ค่ะ
ปรากฏว่าขนอะเหมือนหล่นร่วงหล่นลงไป
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เหมือนการเอาขนที่มันขนของนางสีดาที่ตอนเป็นไก่อะไก่แก้วอะ
อืม อืม
เอาไปถวายพระราชาหรืออะไรประมาณนี้แหละพระราชาก็เลยอยากได้
อืม
ปรากฏว่าก็ให้ท้าวกำพร้านี่แหละมาตาม
ใช่ อืม
สุดท้ายปรากฏว่าเหมือนท้าวกำพร้าก็ต้องมีวิธีการในการลงไปโอ้เรื่องราวมันจะเยอะมากเกี่ยวกับ
อืมอืม ตาไปหาไอ้ขนไก่เนี่ย
ใช่ใช่
ที่สวยๆเนี่ย
ใช่ มันจะมีเรื่องเยอะครับ เดี๋ยวที่จริงผู้ชมน่ะสามารถไปติดตามใน YouTube แบบได้
อ๋อไป อ่านได้
ไปพิมพ์ไปแล้วมันก็จะขึ้นเลยท้าวกำพร้าไก่แก้ว
เออเออโอเค
อันนี้เราแค่ คอนเซปต์สั้น ๆ
คร่าว
เพื่อเป็นที่มาที่บอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่เรื่องราวของพระนางสีดา